สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ wealthy rich channel นะคะ วันนี้เล็กจะมาบอกสูตรดีๆในการล้างลำไส้ค่ะ ล้างลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ และช่วยลดหุ่นด้วยนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างมากๆ วิธีการทำก็ง่ายมากสูตรนี้นะ แม่เล็กทำมาประมาณสิบปีกว่าได้แล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วแม่ก็สุขภาพดี เข้าห้องน้ำทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการทำยังไง เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวก่อนเข้าไปดูวิธีการทำที่แสนง่ายนะ เล็กขอเกริ่นนิดนึงก็คือหนังสือเล่มนี้จะสังเกตว่าหน้าปกเก่ามาก อันนี้เล็กพิมพ์แจกนะคะ เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วนะมงคลเก้าประการบทสวดมนต์สมุนไพรจะบอกว่าอันนี้เป็นรายชื่อนะคะ เดี๋ยวคือเล็กจะพิมพ์อีกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันนานแล้วมันเก่าแล้วแล้วมีประโยชน์มากค่ะ ดูสิคะก็คือในนี้มันจะมีแบบว่า ประโยชน์ของสมุนไพรต่างๆนะท่านผู้ชมแล้วก็วิธีการนำไปใช้ให้ทำยังไงน้ำว่านหางจระเข้ทำยังไงนะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะในนี้เกี่ยวกับเห็ดสามอย่างกินยังไงลูกสำรองนะคะ คือเอ่อลูกเดือยแก้โรคเกาต์ก็คือจะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เราจะกินอะไรนะคะ เราจะต้องรู้สรรพคุณประโยชน์ที่แท้จริงก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็ในนี้นะ ประโยชน์ของโยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถล้างลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ของเราได้ทำไมต้องล้างลำไส้เพราะว่ามีความสำคัญมากค่ะ คือคนเรากิน บางคนนะคะ บางคนกินสามมื้อสี่มื้อก็มีรอบดึกก็มีนะคะ ก็มันจะมีของเสียตกค้างที่ลำไส้บางคนก็ระบบขับถ่ายแย่มาก ถ้าใครระบบขับถ่ายแย่หรือไม่ดีหรือแบบว่า ท้องป่องอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม สามสี่ วันขับถ่ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะทำให้เราสะสมของเสียในร่างกายแล้วก็เป็นโรคง่ายด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะ เด็กก็กินได้ผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดวัยชราก็กินได้นะคะท่านผู้ชมก็คือตัวนี้นะคะ สูตรนี้มันจะช่วยล้างไขมันในลำไส้เล็กทำให้ระบบดูดซึมดี ถ้าเด็กกินทำให้อารมณ์ดีบำรุงสมองด้วยนะคะ แต่มันมีวิธีกินอยู่นะคะท่านผู้ชมแล้วจะบอกว่า น้ำผึ้งนะคะ นมโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรสชาติหวาน จะมีคนถามว่าคนที่คนที่เป็นเบาหวานกินได้ไหม ทานได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตนะคะจะไปกินความหวานของน้ำผึ้งก่อนค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้เบาหวานกินได้นะคะเน้นย้ำแต่มันจะมีวิธีกินอยู่เดี๋ยวเล็กจะมาบอกทีหลังนะคะเดี๋ยวหนังสือเล่มนี้เล็กจะพิมพ์อีกนะคะเล็กจะพิมพ์อีกมันมีประโยชน์มากค่ะท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรการดูแลสุขภาพมีประโยชน์มากจริงๆเดี๋ยวถ้าเล็กพิมพ์เสร็จแล้วเล็กจะบอกอีกทีนะคะแล้วก็จะแจกเนาะเอาไปดูแลสุขภาพนะคะท่านผู้ชมโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการทำที่ถูกต้องกันเลยนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ อ่าส่วนผสมก็มีดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งน้ำผึ้งข้อที่สองนมรสจืดนะคะสามโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะรสธรรมชาติเท่านั้นนะท่านผู้ชมสี่ก็คือมะนาวเล็กจะใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูกเลยนะคะถ้าลูกใหญ่ใครจะใส่ครึ่งลูกก็ได้นะคะสูตรนี้ปรับได้ตามใจชอบรสชาติที่อร่อยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเล็กขอไปหั่นมะนาวแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนแรกตอนแรกเล็กว่าเล็กจะใส่ ผสม ส่วนผสมต่างๆใส่ในแก้วนี้แต่คิดว่าคงไม่พอจะใส่แก้วนี้นะคะมันจะมีนัยยะตรงที่ว่าคือถ้าใครใส่นมครึ่งกล่องอย่างเงี้ยจะล้างลำไส้เล็กนะคะแต่ถ้าเราใส่นมหมดหนึ่งกล่องจะช่วยล้างลำไส้ใหญ่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เล็กจะใส่ ในนี้นะคะแก้วใหญ่เลยคือใส่นมไปเลยหนึ่งกล่องนะ อันดับแรกนะคะให้เราบีบมะนาวลงไปก่อน จริงๆเล็กจะกินสูตรมะนาวน้ำผึ้งแล้วก็น้ำอุ่นนะคะในตอนเช้าแล้วก็ มะนาวนี่ใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยขมๆนะคะกินได้ค่ะ สูตรนั้นก็ดีนะคะสูตรนี้จะช่วยลดหุ่นได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่าใส่มะนาวลงไปแล้วใช่ไหมเราก็ ใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ โยเกิร์ตหนึ่งถ้วยราคาสิบห้าบาท สามารถ กินได้สองวันหรือสองครั้งนะคะ โอเคโยเกิร์ตประมาณสองช้อนค่ะคือครึ่งถ้วยนะคะ ต่อมาน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งเล็กจะใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะ กว่าๆนะคะบางคนก็ใส่สองช้อนได้แล้วแต่ความชอบนะ เล็กพอแล้วแค่นี้นะคะจากนั้น เราก็จะใส่ นมจืด หกนิดหน่อยหกหกหกละ พอดีไม่ได้เอากรรไกรมานะคะ ขออภัยด้วย อ่ะ เทลงไป นี่ค่ะ เปลี่ยนแก้วดีแล้วนะคะ แก้วใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแก้วนั้นใช้ไม่ได้ มันก็จะมีน้ำผึ้งกับโยเกิร์ตติดอยู่นะ เปลี่ยนช้อนคนนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คืออร่อยมาก แต่จะบอกว่าเล็ก ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะคะ สูตรนี้ก็จะกลับมากินแล้ว เพราะว่าจะกินในการลดน้ำหนักด้วยค่ะ เล็กต้องการให้น้ำหนักลดลงอีกสามกิโลนะคะ ท่านผู้ชมก็จะกินสูตรนี้เพราะว่า ลองดูนะคะ ลองกินสูตรนี้ต่อเนื่องกันหนึ่งเดือนแค่นั้นค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราสดชื่นนะคะ ไม่เหนื่อยง่ายแล้วก็ไข้หวัดเนี่ย ไม่ถามหาเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าในน้ำมะนาวมันจะมีวิตามินซีนะคะ เราจะไม่เป็นหวัดเนาะ สมองก็จะดีอารมณ์ดีเด็กๆก็ทานได้นะคะ ดื่มได้อ่ะทีนี้ ยังไม่จบแค่นี้นะคะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเราชงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกินได้เลยไม่ใช่นะคะ ก็คือเราจะปล่อยให้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในโยเกิร์ตนะคะ ไป ย่อยนะคะ คือปล่อย ขยายตัวนะคะท่านผู้ชมจากการอ่านในตำรานะคะ จุลินทรีย์จะขยายตัวออกมาเยอะนะคะ เราควรทิ้งไว้ก่อน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีชงไว้แล้วอย่าเพิ่งดื่มเลยนะคะ ให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในโยเกิร์ตขยายตัวออกมาก่อนเนี่ยค่ะ แล้วเวลากินถ้าช่วงเวลาที่เรากินเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เนี่ยจะไปช่วยย่อยขยะในลำไส้เล็ก เมื่อลำไส้เราสะอาดผิวเราก็จะสวยผุดผ่องนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเราใส่นมหนึ่งกล่องจะช่วย นะคะในการล้างขยะล้างทำความสะอาดลำไส้ใหญ่เราด้วยค่ะ แล้วถ้าใครจะกินในการลดความอ้วนแนะนำให้กินในช่วงเช้าคือตื่นมาตีห้าไม่เกินหกโมงให้กินเลยนะคะ จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเราดีมากค่ะ ถ้าปกติเรากินโยเกิร์ตเฉยๆไม่ใส่มะนาวไม่ใส่น้ำผึ้งไม่ใส่นม ก็คือจะขับถ่ายยากแต่ถ้าเราใส่นะคะ มันจะขับถ่ายง่ายขึ้นนะ นี่ค่ะ ส่วน เนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าผสมโยเกิร์ตนมสดน้ำมะนาวน้ำผึ้งเสร็จแล้วเนี่ยควรทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที อันนี้เป็นวิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ เนาะจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์จะขยายตัวก่อนแล้วจึงดื่มนะคะ นี่ช่วยล้างลำไส้ใหญ่ทำให้อารมณ์ดีช่วยย่อยบำรุงสมองได้ดีค่ะอันนี้ก็คือปรับสูตร ความอร่อยใครชอบเปรี้ยวมากเติมมะนาวได้อีกนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเล็กมาบอกสูตรวิธีการล้างลำไส้แล้วก็สูตรนี้มีประโยชน์มากทำให้เด็กกินได้นะคะผู้ใหญ่กินดีคนแก่คนเฒ่าผู้ชายผู้หญิงกินได้หมดเลยนะเดี๋ยวหลังจากนี้เล็กก็จะทิ้งไว้ก่อนนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเพราะตอนนี้รู้สึกว่าคือไปไปศึกษาดูงานมานะคะแล้วก็ไปนั่งรถทัวร์มาบอกตรงๆว่าตอนนี้เมารถมากเล็กก็เลยจะมาชงตัวนี้พอเรากินตัวนี้ปุ๊บจะรู้สึกอะไรแล้วก็สดชื่นขึ้นมาทันทีค่ะทีนี้เล็กก็เลยเออไหนๆก็จะชงแล้วก็เลยมาแบ่งปันสูตรดีๆให้ท่านผู้ชมทำอย่าลืมทำกินนะคะอย่าลืมแล้วก็สำหรับหนังสือเล่มนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวรอสักพักนะคะให้เล็กไปแบบเออจัดการในการสั่งพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะแล้วเล็กจะแจกให้นะคะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันขออภัยนะคะเดี๋ยวฝุ่นร่วงใส่มันดีจริงๆค่ะท่านผู้ชมมีใบบัวบกมะขามป้อม อะไรต่างๆเนาะ มือชาปวดเมื่อยอะไรมีวิธีแก้นะคะดีมากกระเทียมกล้วยน้ำว้าประโยชน์ใบหญ้าหวานอะไรต่างๆแก้ลิซีรวงทำอย่างไรนะคะดีมากเลยหนังสือเล่มนี้อ่านง่ายนะคะแล้วก็มีบทสวดมนต์ด้วยนะคือทำทำให้เรามีสมาธิอะค่ะ เนาะมีแต่สิ่งดีๆเดี๋ยวให้เล็กแบบว่าเออไปพิมพ์ก่อนนะคะแล้วเล็กจะมาแจ้งข่าวอีกทีนึงนะคะสำหรับสูตรนี้อย่าลืมทำกินนะคะมาบอกแล้วใครทำใครเคยกินแล้วเป็นอย่างไรก็มาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ให้กันและกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับ Wealthy Rich Channel สวัสดีค่ะ